สวัสดีครับน้องใบบัวฟาร์มครับผมก็วันนี้มาโชว์เจ้าฉลาม พ่อไก่จ่ายลูกเก่งแล้วของทางน้องใบบัวฟาร์มนะครับผมแล้วก็ จ่ายลูก เปอร์เซ็นต์เก่งสูงด้วยนะครับผมแล้วก็ <coughs> ตัวเขาเองก็ เก่งด้วยนะครับผมก็คือตัวเขาเองเนี่ยมีเข็มขัดอยู่5เส้นนะครับผมทั้งสนามป่าสนามจริงนะครับผมก็ไม่เคยมีตัวไหนเกินอัน2นะครับก็ เข็มขัดล่าสุดก็ ข้างละ30ใบเทานะครับผมก็ไม่เกินอัน2นะครับผมแต่ว่าจะทำการ แข่งขันแพงก็ทำหลุดก่อนนะครับผมพอหลุดเสร็จปุ๊บก็ ไปปล่อยทำพ่อแล้วก็เจ็บขานะครับเจ็บขาข้างนี้นะครับเห็นไหมสังเกตดู นะครับผมจะเจ็บขาข้างนี้ตอนนี้ประจำอยู่ที่น้องใบบัวฟาร์มรีดน้ำเชื้ออย่างเดียวนะครับผม <coughs> ก็เพิ่งเริ่มทำได้เดือนที่แล้วนะครับผมเพราะว่าเช็คลูกเขาผ่านแล้วนะครับผม ออกตัวไว้ก่อนนะครับผมก็คือ ลูกเขาเก่งเนี่ย ก็คือไม่ได้ไปชนแสนแข่งแสนแข่งล้านนะ แข่งหมื่นสบายสบายใช้คำนี้ดีกว่านะครับผมแข่งหมื่นสบายสบายนะครับผม ไก่เขา ตัวเขาเองเนี่ยก็คือเป็นไก่ที่ เป็นมาล่อสั้นสลับยาวสับหน้าหงอนเร็วมีแข้งหน้านะครับก็คือ เป็นไก่ยอดไก่ตัวหนึ่งเลยนะครับผมก็เอาจริงๆแล้วอ่ะ ผมขอใช้คำว่าโคตรเก่งนะตัวเนี้ย แต่ว่าวาสนาเขาน้อยนะครับผมก็ มีไฟแค่ เงินหมื่นนะครับก็ <coughs> ไก่ตัวนี้นะครับผม จ่ายลูกออกมานะครับผมเป็นไก่สับหน้าหงอนเร็วนะครับผมมีแข้งหน้านะครับแล้วก็ แข่งขันกับเชิงได้บางตัวนะครับแต่ตัวเขาเองเนี่ยแข่งไว้แข่งขันกับเชิงโดยเฉพาะเลยนะ ก็แจ้งแบบนี้ละกันนะครับผมก็ เร็วแม่นคมนะครับนิยามนะครับผมเร็วแม่นคมต้องตัวนี้เลยแล้วก็ตีแผล เขาเรียกว่า แผลคู่นะครับกระเดือกรัดบ้องขึ้นไปคอกระเดือกรัดบ้องขึ้นไปเนี่ยนะครับผมก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับ เจ้าฉลามตัวนี้นะครับผมตอนนี้ผมกำลังเริ่ม ทำลูกของเขาแต่ไม่รับจองลูกนะแต่ว่าอนาคตผมจะมาแบ่งให้นะครับผมก็คือคู่ละ18ใบแดง18ใบแดงไม่รวมเดินทางนะครับผมก็ฝากติดตามเจ้าฉลามตัวนี้ด้วยนะครับผม จำไว้เลยนะครับผมพ่อไก่น้องใบบัวฟาร์มทุกตัวนะครับผม เวลาซ้อมเวลาปั้มเวลาคัด นะครับผม ต้องน็อกไก่ ไม่จมอันนะครับหนึ่งอย่างนะครับผมอย่างที่สอง ปากต้องเร็วนะครับผม ถ้าปากไม่เร็วนะครับผมเบอร์แข้งต้องจัดจ้านนะครับผม 200-300 ตันนะครับ น้องใบบัวฟาร์มจะคัดพ่อไก่แบบนี้แล้วก็ทำการเช็คก่อนก็คือ ทับลูกไว้ 2-3 ข้อก่อนนะครับผมแล้วก็เช็คลูกก่อนถึงจะทำต่อนะครับ เหมือนกับเจ้าตัวนี้นะครับผมเจ้าฉลามนะครับยังไงฝากติดตามเจ้าฉลามด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวมีลูกออกมาจะแบ่งให้นะครับผมก็ โอเคครับผมสวัสดีครับ